โอเคครับ
ครับเพื่อจะได้โอกาสในการใส่สัมภาระ
เติมสัมภาระได้ครับ
ใช่ครับ
เข้าไปครับ ตอนนี้เหลืออีกโอ้หมดเวลาครับ
เวลาครับ
หมดเวลาการแข่งขันโอ้ถือว่าเพียงพอนะตอนนี้ขึ้นมาเป็น
เพียงพอครับ
ผู้นำคะแนนอยู่เลยนะครับสำหรับ
อันดับหนึ่งเลยครับ
ทีมนี้ได้
โอ้โห
30 คะแนนครับเวลา checkpoint 54.45 วินาที
โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันนะครับ
ครับผม
ครับ
ทีมจากกรุงเทพมหานครนะครับ ทำคะแนนเท่ากับรอบคัดเลือกนะ30 คะแนนเหมือนเดิมครับ ถือว่าเสถียรผลงานเสถียรแล้วกันแล้วดูครับ โอ้โห มีภาวนาก่อนครับขอ
ของเราครับปีนี้แชมป์อยู่กับกรุงเทพมหานครครับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันดีใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โห30 คะแนนทำมาตรฐานได้ดีมากกับรอบคัดเลือกนะครับสุดท้ายอาศัยความผิดพลาดของทีมอื่นครับแล้วทำให้พวกเขาคว้าแชมป์สำหรับประเภทแรกไปครองครับผมเอาละครับ